เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล ภาคเรียนที่หนึ่ง หน่วยที่หก ระดับชั้น ม.สาม วิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง ทวีปยุโรป ข้อมูลพื้นฐาน ที่ตั้ง และสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการ คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ของอักษรเจริญทัศน์ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทวีปยุโรปนะ เป็นเรื่องข้อมูลพื้นฐาน ที่ตั้งและก็สภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของทวีปยุโรปนี้นะครับ เราไปดูคลิปเรื่องเกี่ยวกับทวีปยุโรปกันเลยแล้วกันนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของทวีปยุโรปนะครับ ทวีปยุโรปเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย เด็กๆจำได้ไหมครับว่าในโลกเรามีกี่ทวีป มาทวนกันหน่อยละกัน ในโลกของเรานะครับ ประกอบด้วยทวีปอะไรใหญ่สุด เอเชีย มีอะไรอีก แอฟริกา ยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ทวีป แอนตาร์กติกานั่นเองเนาะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ คุณครูมาทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ทวีปยุโรปนะครับ มีพื้นที่นะประมาณ สิบล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีดินแดนทางด้านทิศตะวันออกนะ ติดต่อเป็นผืนเดียวกันทางกับทิศตะวันตกของทวีปเอเชีย จึงเรียกสองทวีปรวมกันนะครับว่ายูเรเชีย โดยมีเทือกเขายูอัน ขอโทษครับ ยูรัน แล้วก็เทือกเขา คอเคซัสนะครับ เป็นแนวแบ่งเขต ปัจจุบันนะทวีปยุโรปประกอบด้วยประเทศ รัฐและนครอิสระกว่า ห้าสิบ แห่ง จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ ไอร์แลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน เอสโตเนีย ลัตเวีย สหราชอาณาจักร ลิทัวเนีย ออสเตรีย เบลเยียม ฝรั่งเศส ลิกเตนสไตน์ โมนาโก เยอรมนี ลักเซมเบิร์ก เบลารุส เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ บัลแกเรีย ฮังการี มอลโดวา สาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ รัสเซีย โรมาเนีย สโลวาเกีย อันดอร์รา บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา อัลเบเนีย ยูเครน โครเอเชีย กรีซ อิตาลี มาซิโดเนีย มอลตา มอนเตเนโกร โปรตุเกส สเปน ซานมาริโน เซอร์เบีย สโลวีเนีย คอซอโว และนครรัฐวาติกันครับ โดยในปัจจุบันนะครับ ขอโทษครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ มีประชากรประมาณ เจ็ด เอ่อ เจ็ดร้อย สี่สิบหก ล้านคนนะ โดยมีสหพันธรัฐรัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาด้วยยูเครน ฝรั่งเศส และสเปนครับ แล้วก็เล็กที่สุดนะครับ ก็คือนครรัฐวาติกัน ซึ่งมีพระสันตะปาปานะครับ ทรงเป็นประมุข เป็นนครรัฐอิสระที่เล็กที่สุดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของทวีปนะครับ ที่ตั้งกันก่อนเลย ทวีปยุโรปตั้งอยู่บริเวณซีกโลกเหนือ ระหว่างละติจูดที่ ห้า สามสิบห้า จนถึง เจ็ดสิบ องศาเหนือ และลองติจูดที่ เก้า องศาตะวันตกจนถึง หกสิบหก องศาตะวันออก ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ก็จะประกอบด้วยที่ราบลุ่ม ที่ราบสูง เทือกเขา และมีคาบสมุทรจำนวนมากนะครับ ได้แก่ทางตอนใต้นะ ก็จะมีคาบสมุทรบอลข่าน อิตาลีและไอบีเรียนะ ซึ่งทอดตัวยาวลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนทางด้านทิศเหนือได้แก่ทะเลจัสแลนด์ ที่แบ่งเขตแยกระหว่างทะเลเหนือออกจากทะเลบอลติก เหนือสุดได้แก่คาบสมุทรสแกนดิเนเวีย และคาบสมุทรโคลา ดังนั้นทวีปยุโรปนะครับ จึงได้มีชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งคาบสมุทรของคาบสมุทรนะ เพราะมีแต่คาบสมุทรเต็มไปหมดเลยนะ ประเทศในทวีปยุโรปนะ ส่วนใหญ่มีผืนดินติดต่อกับทะเล ซึ่งจะมีชายฝั่งที่ยาวมาก อีกทั้งบางประเทศนะครับ ก็ยังอยู่บนเกาะอีกด้วยนะ จึงจะทำให้ทวีปยุโรปนะครับ เป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมการประมงแล้วก็การเดินเรือ ส่วนประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดกับทะเลนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากทะเลแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเลยนะ ซึ่งทำให้สามารถรับอิทธิพลจากลมทะเลด้วยนะ จึงเป็นเพียงทวีปเดียวที่ไม่มีอากาศแห้งแล้งแบบทะเลทราย นอกจากนี้นะครับ ทวีปยุโรปนะครับ ยังเป็นที่ตั้งของผืนดินที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วย เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ โดยครอบคลุมอาณาเขตตั้งแต่บริเวณชายฝั่ง มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ทางทิศตะวันตกไปจนถึงเทือกเขายูรันทางทิศตะวันออกเลย เรียกว่าที่ราบยุโรปเหนือประกอบด้วยกลุ่มประเทศเบเนลักซ์ เดนมาร์ก เยอรมนี โปแลนด์ จนถึงสหพันธรัฐรัสเซีย เด็กๆครับ เราจะเจอกับคำว่ากลุ่มประเทศเบเนลักซ์ กลุ่มประเทศเบเนลักซ์นะครับ หรือกลุ่มประเทศแผ่นดินต่ำ Lowland นะ เกิดขึ้นนะครับ จากการรวมตัวกันของ สาม ประเทศก็คือเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ลักเซมเบิร์ก เมื่อเดือนมกราคมพุทธคริสตศักราช หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ รวมไปถึงทางตอนใต้ของสหราชอาณาจักรด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยโดยมีแม่น้ำสายต่างๆนะครับ ที่เป็นต้นกำเนิดที่มาจากเทือกเขาเอลป์ เทือกเขาเอลป์นะครับ เด็กๆย้อนกลับมาดูที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เทือกเขาเอลป์เนี่ยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน ลิกเทนสไตน์ ออสเตรีย อย่าสับสนนะ ออสเตรียกับออสเตรเลียคนละที่กันนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี แล้วก็สโลวีเนีย โดยมียอดสูงสุดชื่อมองบลังนะครับ อ่ะ ไปดูต่อนะ เทือกเขาพิเรนีส แล้วก็เทือกเขาคาเพเทียน ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเทือกเขาคาเพเทียนครับ เทือกเขาคาเพเทียนเนี่ย เป็นเทือกเขาที่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับ ทางตะวันออกบริเวณเขตแดนติดกับประเทศสโลวาเกีย แล้วก็ประเทศโปแลนด์นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงยูเครนทางด้านทิศตะวันออกของประเทศโรมาเนียเลยนะ เป็นทรัพยากรน้ำที่สำคัญทางด้านการเกษตรกรรม การเดินเรือขนส่งสินค้า และการบรรทุกผู้โดยสาร แม่น้ำวอลกาเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะครับ ส่วนแม่น้ำดานูบยาวมาเป็นอันดับที่สอง เราเคยเรียนไปแล้วตอนมสองนะ ไหลจากยุโรปตะวันออกไปยังทะเลดำ ทะเลดำนะครับ อยู่ระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย เชื่อมต่อกับทะเลอีเจียน โดยช่องแคบบอสฟอ บอสพอรัสนะครับ ทะเลมามารา และช่องแคบ ดาดาเนส นะ ขอโทษครับ ดานาเนล นอกจากนี้นะครับ ยังเชื่อมกับทะเลอาซอฟ โดยผ่านช่องแคบเคียชนะ ทางด้านทิศตะวันออกเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ใช้ในการสัญจรของหลายๆประเทศเลยนะ โดยทั่วไปแล้วทวีปยุโรปมีภูมิอากาศที่อบอุ่นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปจนถึงตอนใต้แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพราะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกระแสน้ำอุ่นกัมสตรีม ขอโทษครับ กัฟสตรีม และแอตแลนติกเหนือ เหมาะแก่การเพาะปลูกส้ม องุ่น มะนาว และมะกอก ส่วนดินแดนทางด้านคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะทางตอนเหนือของเส้นอาร์กติกของทวีปยุโรปทางด้านทิศตะวันออกที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากกระแสน้ำอุ่นนี้ จะมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าปกติมากนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยทั่วไปอุณหภูมิที่อบอุ่นของทวีปยุโรปนะครับ และความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินตลอดจนแม่น้ำขนาดใหญ่หลายสายเช่น แม่น้ำไทเบอร์ แม่น้ำไลน์ แม่น้ำแซน แม่น้ำดานูบ แล้วก็แม่น้ำอื่นๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามายังทวีปยุโรปในตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเลยนะ ถ้าเด็กๆพูดถึงทวีปยุโรปเด็กๆก็คิดถึงอะไรล่ะ เด็กๆก็อาจจะคิดถึงอังกฤษเนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อังกฤษฝรั่งเศส อิตาลีเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนใฝ่ฝันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ร่วมกันสร้างความเจริญจนกลายเป็นอารยธรรมตะวันตกที่มีอิทธิพลส่งไปทั่วโลกเลยนะครับ